ก่อนที่เราจะดูรีวิวกันนะครับ ผมมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าท่านใดที่เกิดเดือนมกราคมนี้ นะครับ นะฮะมี 3 โปรโมชั่นหลักให้ลูกค้าได้เลือกใช้กันนะฮะโปรโมชั่นแรกนะครับซื้อครบ 4,000 บาทขึ้นไปได้ส่วนลด 400 บาท โปรโมชั่นที่ 2 นะครับซื้อครบ 7,000 บาทขึ้นไปได้ส่วนลด 700 บาท โปรโมชั่นที่ 3 นะครับซื้อครบ 10,000 บาทขึ้นไปนะครับได้ส่วนลด 1,500 บาทนะครับนะ วิธีการยืนยันการใช้สิทธิ์ในการเดือนเกิดนี้นะครับก็คือ ถ่ายหน้าบัตรประชาชนมานะครับให้เห็นรูปหน้าบัตรกับ เดือนเกิดนะครับกับวันเกิดของท่านนะว่าโอเคเกิดเดือนมกราจริงๆนะครับสำหรับบีบีกันนะถ้าเป็น blank gun นะครับก็คือถ่ายรูปเต็มหน้าบัตรมาเลยนะครับเพราะยังไงผมก็ต้องทำใบซื้อให้พวกท่านอยู่แล้ว นะครับ เพื่อที่จะไม่ได้มีจะได้ทำใบซื้อให้ท่านได้ไปเลยนะครับ แล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ไม่ได้เกิดเดือนนี้ก็อย่าน้อยใจไปนะครับเราก็มีโปรโมชั่นให้พวกท่านเหมือนกัน นะครับผมเมื่อทุกท่านซื้อครบ 4,000 บาทขึ้นไปจะได้ส่วนลด 200 บาทนะครับผมนะก็นั่นแหละครับมีโปรโมชั่นให้กับลูกค้าที่ไม่ได้เกิดในเดือนนี้ด้วยเช่นกันนะครับผมแล้วก็โปรโมชั่น 200 เนี่ยไม่นับรวมสิทธิ์ลูกค้าที่เกิดเดือนนี้นะครับ นะเพราะว่าท่านได้สิทธิ์เดือนเกิดไปแล้วเนาะเข้าใจกันนะครับนะก็ ประมาณนี้นะครับผมโปรโมชั่นนี้จะอยู่ถึงวันที่ 31 มกราคม นะครับผมนะ โอเคครับก็ใครที่เกิดเดือนนี้นะครับก็ขอให้มีความสุขนะครับผม Happy Birthday กันล่วงหน้ากันไปเลยโอเคครับ ต่อไปก็ชมรีวิวกันได้เลยครับผม
ตัวเจ้าตัว Umarex HK นะครับผมตัวนี้เป็น HK416D นะครับผม VFC HK416D นะเป็นตัวกระต่อท่อนะครับมือหนึ่งตัวเนี้ย16,500ตัวนี้สภาพเดิมโรงงานสวยๆเลยนะแต่มีรอยตามการใช้งานมาบ้างเล็กน้อยนี่เปิดราคาอยู่ที่ 11,500 บาทพร้อมเล่น 12,000 บาทนะครับอ่ะมันดูสภาพนะครับ บอกเลยว่า งามยันโลโก้นะครับยังอยู่ครบนะครับโลโก้ก็มีโลโก้ HK อยู่นะครับผม นี่นะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นสกรีนลายนะเป็นสกรีนลายแต่ Umarex เขาได้ลิขสิทธิ์แท้จาก HK มาทำปืน BB กันนะครับบอกเลยว่าน่าสะสมมากนะครับผมนะแล้วตัวนี้มันเป็นข้อต่อนะครับเป็น2ท่อนนะครับผมถ้าจะออกก็ออกได้ บิดแบบนี้ ปิดมาปุ๊บลำกล้องท่อนอกเขามีแค่นี้ถ้าเราจะถอดในตัวข้อต่อเนี่ยเราก็สามารถที่จะ เดี๋ยวนะ ถอดได้นะครับแต่ถอดยากเพราะว่าเหมือนเขาเป็นสลิงล็อกตัวศูนย์ปอกศูนย์หน้าไอ้ปอกลดแสงนะครับ เอาไว้อย่างนี้แหละขี้เกียจถอดยาก <laughs> นะครับสภาพตัวปืนสวยมากนะครับผม ใครชอบ recoil หนักๆ VFC แน่นอนนะครับ มา ดูกันว่า โอเคเมื่อกี้เป็นเสียงรถโรงพยาบาลนะครับงงว่ารถอะไรวะวิ่งผ่านเลยต้อง stop แล้วไปดูก่อน <laughs> มาอัดแก๊สกัน ค้างเลย6-10 วินาทีเอ้ย15-20 วินาทีโดยประมาณนะครับ ให้รถโรงพยาบาลไปแป๊บหนึ่งนะครับโอเคเงียบแล้วนะครับ เราก็ใส่ลูกนะครับผมลูกก็เหมือนเดิมนะครับใช้ speed load กดหัวแบบนี้นะครับแล้วก็ดันลงไปนะครับ แม็กมันจุได้30 นัดนะครับเหมือนปืนจริงเลย เดี๋ยวเคลียร์ออกนิดนึงมันก็ใส่ยากอยู่แหละถ้าพูดตามตรงก็ใส่ลูกยากนะครับ มันต้องตามองศามันพอดีเป๊ะมามันถึงจะลง ถ้าเพี้ยนองศาไม่ตรงมันก็ไม่ลงอุ้ย แล้ว speed load ผมนี้มันก็ไม่ค่อยจะดีด้วยนะ นะครับ มันไม่เหมือนอันเล็กอะอันเล็กใช้ดีกว่า ไออัน100 นัดอะผมว่าอันนั้นอะใช้ดี โอ้อันเล็กใช้ดีกว่าเยอะเลยอะ อันใหญ่ใช้ไม่ค่อยดีเลยอันนี้มันได้มานะครับ ถ้าใช้กับปืนพวกปืนไฟฟ้าพวกอะไรเงี้ยใช้ดีที่เป็นแม็ก stand นะครับแต่พอมาเป็นแม็ก แก๊สมันไม่ค่อยดีพอมันเจอแบบ ใส่เยอะๆแล้วแข็งๆอ่ะมันเริ่มออกอาการเรียกว่า กดไม่ลงนะครับ เดี๋ยวนะ โหนี่น่าจะใกล้เต็มแม็กแล้วครับ สปริง ใส่สัก3 นัดแล้วกัน นิ้วเริ่มจะเด้งหลด2 นัดลูก2 5 2 นัดแล้วกันนะครับนิ้วไม่มีแรงแล้วนะฮะ มาดูกันนะครับว่า ความแรงจะได้เท่าไหร่นะครับ391 318 380 386บวก40 400กว่า2นัดแรกอ่ะนัดแรกติดนัดที่2ติดนะครับนัดที่2ติดอยู่391พอเหลือเป็นลูก25ปุ๊บมัน38 38แบบ38เสถียรมากนะ แสดงว่ามันอยู่ประมาณ400ต้นนะครับก็ถือว่าความแรงมาตรฐานของไอ้ตัว Umarex อยู่แล้วนะครับ พอถือตัวเมื่อกี้สนักเลย ตัว King Arm นะครับน้ำหนักเยอะมากนะครับผม โอเคต่อไปเราก็ดูความแม่นยำเจ้าตัวนี้กันนะครับ โอเคมาเป้า10เซนและ20เซนระยะเริ่มประมาณ10เมตรนะครับเอ้ย15เอ้ย20ห่วย ดูกัน โอ้โหแค่มองไม่เห็นสูง20 เมตรเป้าใหญ่ถือว่า พอได้นะครับต่อไปดูระยะ15เมตรนะครับ โอเคมาเป้า10เซนและ20เซนระยะโดยประมาณ10เมตรนะครับ15เมตรนะครับผม โอ้ ไม่โดนเลยครับเป้าเล็ก เป้าใหญ่ก็ได้อยู่ เราไปดูระยะ10เมตรนะครับ โอเคมาเป้า10เซนและ20เซนระยะโดยประมาณ10เมตรนะครับจะ test เป็น auto นะครับผม ดู auto นะครับ auto นะ ลูกหมดนะครับก็ว่าอยู่กดไกลไม่ลงนะฮะ ไปประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวไป test กันให้ดูอีกทีตอน นั้นแหละ โอเคมาใส่ลูกเพิ่มนะครับผม มาดูกัน auto อีกสักนิดนะครับ โอ้ แก๊สเริ่มเบาลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ แต่ตอนแรกผมว่าน่าจะใส่ไปเต็ม30เอาง่ายๆคือถ้าใส่30ยิงจนหมดความแรงค่อนข้างนิ่งนะครับเพราะ recoil มันค่อนข้างเสถียร นะครับผมแต่พอเมื่อกี้ผมใส่เพิ่มไปเมื่อกี้นะกดไปเอาเท่าตามความรู้สึกอะเกือบหมดแต่ก็ยิงได้นะครับน่าจะเป็น10อยู่นะ ประมาณเกือบ10นัดตีไปกลมๆ10นัดนะก็เท่ากับยิงได้ประมาณ40นัดจนแก๊สเกือบหมดนะก็ถือว่ายิงได้เยอะนะครับผม นะลูกหมดโบ๊ะค้างนะครับตัวปืนไม่มีปัญหานะครับแมกกาซีนก็ไม่มีปัญหา นะครับ อุ้ยนะครับผม อันนี้โบ๊ะค้างนะครับ อ่ะอันดับต่อไปนะครับผมยิงเสร็จแล้วนะครับกด แล้วก็ดึงตัวคันแขวนโบ๊ะนะครับไอเขาเรียกว่าไอตัวเนี้ยอะไรนะเรียกไม่ถูกดึงอันเนี้ยนะครับปล่อยกลับ นะครับผมก็ประมาณนี้นะ ก็คือถ้าลูกหมดนะครับถ้าลูกหมดแล้วให้ดึง ถามว่าอยากให้ตบไหมแบตไหมก็ไม่ยังไม่ค่อยแนะนำนะครับให้ใช้วิธีการดึง แล้วก็ปล่อยเอา work สุดนะครับเพื่อเป็นการถนอมตัวคันแขวน bolt นะครับ หรือจะดึงแล้วปล่อยกลับแต่จริงๆก็ไม่ควรนะมีคนแนะนำบอกว่าไม่ควรนะครับเพราะว่าเดี๋ยวระบบมันไม่ 100% นะครับผมนะแล้วก็ตัวนี้สามารถปรับ safe ได้อาจจะไม่เหมือนปืนจริงตรงนี้แค่นี้เองนะครับนะ ส่วนสภาพภายนอกก็คือ โคตรใหม่นะครับ และ recoil สนุกนะครับสนุกอาจจะเบากว่า WE นิดนึงแต่ผมว่ามันก็คุมกลุ่มกระสุนง่ายนะครับไม่ต้องไป recoil หนักเหมือนใครเขาไม่อยากแบบอารมณ์แบบไม่ต้องไป recoil หนักเท่าปืนแบบปืนจริงหรอกเพื่ออะไรมันไม่ได้มีประโยชน์นะครับเพราะว่าตอนนี้อย่างที่ผมลองยิงตัว.22เนี่ยผมพูดให้ฟังอีกจริงๆวันนี้ก็น่าจะพูดไปหลายคลิปแล้วแหละ อยากจะบอกว่าปืน.22อ่ะ recoil ไม่หนัก ยิงสนุกมากนะครับผมลองยิงแล้วโอ้ก็มันดีนะครับยิงสนุกดีก็เลยจะบอกว่า กลับกลายเป็นว่าคนน่ะเล่นบีบีกันอยาก recoil เท่าลูกปืนจริง 5.56 เพื่ออะไรผมถามหน่อยมันไม่ต้องอยาก recoil ขนาดนั้น เรายิงเอา feel เอาสนุกสนานแล้วจะ recoil หนักไปเพื่ออะไรนะมันไม่ได้มีประโยชน์ นะครับผม ปืนจริงที่มัน recoil หนักเพราะว่าอะไรหนึ่งมันมีดินขับลูกมันใหญ่ recoil มันก็ต้องเยอะถูกไหมนะถ้าเป็นลูก 5.56 นะครับแต่ถ้าแบบจะแบบปืนบีบีกัน recoil เท่าปืนจริงเพื่อ คุมปืนอยู่ไหมก็ไม่อยู่ แล้วก็มาโทษว่าปืนยิงไม่แม่นแหละ พอผมลอง test ปืนจริงมาแล้ว
พร้อม
ลูก.22
เริ่มยิง
อ้อฮะ ยิ่งเบายิ่งสนุกนะครับ บีบีกันก็เหมือนกันนะครับไม่ต้อง recoil หนักมากหรอกเอาแค่มันมาตรฐานของมันที่มันทำมาก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับถามว่ามันเราโอกาสเค้น recoil มาให้มันหนักขึ้นได้ไหมมันก็ทำได้นะครับแต่ว่ามันก็ทำเยอะนะครับ <laughs> นะไม่ต้องไปเค้นมันขนาดนั้นหรอก
ปืน
นะครับการที่ทำให้มัน recoil หนักขึ้นน่ะเท่าที่ผมเคยเห็นเขาทำมันเปลี่ยนเยอะนะครับเช่นตัว bolt ก็ต้องเป็นเหล็กนะครับลูกสูบต้องเป็นอลูนะครับผม lower ตัว เขาเรียกว่าอะไรเรือน hop เนี่ยก็ต้องเปลี่ยนเป็นอลูมิเนียม CNC เพื่อรองรับแรงกระแทกได้เยอะขึ้นเปลี่ยนสปริงตัวนี้เปลี่ยนเซียเปลี่ยนทุกร่างกายให้มันเป็นลงเป็นเหล็กนะคือผมเคยเห็นนี่เขาทำเนี่ย recoil มันหนักขึ้นจริงนะครับแต่ถามหนักขึ้นมากกว่าเดิมไหมก็มากกว่าเดิมไม่รู้ผมไม่เคยลองยิงอ่ะเห็นในคลิปที่ฝรั่งเขาเล่นกันนะครับแต่ผมว่ามันเขาบอกว่าหนักกว่าเดิมเยอะพอสมควรแต่ผมว่า ถ้าเอาไปยิงเล่นน่ะได้แต่ถามว่าทำขนาดนั้นน่ะ เป็นเงินไทยกี่มึงนะครับ <laughs> เป็นเงินไทยกี่มึงนะครับ <laughs> แพงนะ ก็เล่นตามนี้เลยครับพอแล้วไม่ต้องไป recoil หนักเพื่ออะไรหรอกโอเคประมาณนี้นะครับก็อย่างที่บอกเนาะนะครับแล้วก็เล่นบีบีกันอย่าลืมเรื่องล้างความสะอาดด้วยนะครับผมเดี๋ยว ไปดูการถอดล้างกันดีกว่าว่ามันจะเป็นเช่นไรนะครับไปดูกัน
โอเคมานะครับ มาดูวิธีการทำความสะอาดเจ้าตัวนี้กันนะครับ เล่นบีบีกันยังไงให้สนุกไหม
ถอดล้างอ่ะสนุกมากนะครับ แต่ก็หนังชีวิตเหมือนกันนะถ้าล้างไม่ดีนะครับ <laughs> นะฮะ โอเคมานะครับ แมกกาซีนก่อนเลยนะ ฉีดซิลิโคนไป นะครับฉีดไป เนี่ย ฉีดแค่เนี้ย ฉีดแค่เนี้ยแล้วก็ฉีดตรงที่วาล์วเติม เท่านี้พอนะครับ ต่อไปก็ถอดเจ้าตัว lower บนกับล่างนะครับ ให้ดูโลโก้เลเซอร์ก่อน จะต้องถ่ายภาพนะให้ท่านดูชัดๆเลยนะ เป็นตัว V3 นะครับทำไมรู้ V3 ผมเทียบรูปจากในเว็บแล้วก็จากไอ้นี่ต่างๆของ Umarex นะครับ ตัวนี้เป็น gen ใหม่ V3 นะครับ เพราะว่าหน้าเว็บของ Umarex เองก็มีรูปเปรียบเทียบให้เราได้เห็นกันนะครับผมก็เลยลองหาข้อมูลว่าV3 จริงไหมวะนะครับโอเค V3 จริงไม่ติงนังนะครับอ่ะมาถึงเวลาถอดเจ้าตัวนี้กันแล้ว นะครับเหมือนเดิมนะครับ ตัวตอกหมุดนะฮะไม่ก็ตอกไม่ก็คือใครคิดจะถอดล้างบีบีกันน่ะควรมีค้อนยางไอ้แบบนี้เอาไว้ของผมดูของผมใช้ดิมีทั้งอันเล็กอันใหญ่เลยนะครับ ใช้จนแบบ เขาเรียกว่าใช้จนแบบคุ้มค่าคุ้มราคามากนะครับ โอ้ข้างหน้าแข็งปักเลยอะนะครับ lower หน้า เดี๋ยว อ่ะหนุนก่อน มันจะได้มี space ในการให้ตัวนะครับ คือถ้าไม่มีผ้าถ้าเราจะใช้อะไรรองเนี่ยผมแนะนำให้เป็นผ้าเพราะว่าเวลาเราตอกไปเนี่ยอย่างน้อยตัวปืนของเรามันจะได้ไม่เป็นรอยนะครับ โหปืนเหมือนยังซิงอยู่เลยอะ แน่นมากนะครับถ้าตัวไหนที่ตอกถอดออกบ่อยๆอะมันจะเริ่มออกอาการหลวมๆนิดๆนะครับแต่นี่คือแบบ โหแน่นปักเลยอะน่าจะไม่เคยถอดเลยนะครับ น่าจะไม่เคยถอดเลย ปึ๊บ โอ้โหยิงน้อยจริง นะครับ โอ้ยแทบไม่ได้ยิงเลยมั้ง เขาเฉียว น่าจะไม่ได้ยิงเลยแล้วมั้งครับเนี่ย นะท่านดูดิ แน่ใหม่มากเลยอ่ะ อันนี้รอยน้ำมันซิลิโคนของผมนะตอนแรกมาปืนก็แห้งนะครับผมก็แค่อย่างที่บอกพวกปืนยาวแก๊สเนี่ยผมจะมาล้างทีหลังเพราะว่ามันล้างทีมันล้างยุ่งยากนะครับแล้วมันถอดเยอะนะครับก็เลยมาล้างทีหลังนะครับ อ่ะเดี๋ยวตรงไหนวะ อ่ะเลื่อนมานิดนึงนะครับนี่ ใหม่นะนี่ เอาซิลิโคนล้างหน่อยเนี่ย โอ้โหพ่อคุณ รอย hammer ตีมีนิดเดียวไม่เคยยิงเลยมั้งตัวนี้ นะครับเดี๋ยวถอดตัวนี้ออกก่อนนะ ปึ๊บเดี๋ยวล้างทีละส่วนดีกว่าหนีบมือ โหสปริงพี่ก็แข็งเกินโอเคชัดเจนนะ น่าจะไม่เคยถอดเลยมั้งตัวนี้นะครับ สปริงไอตัวเนี้ยแข็งมากเลยสปริง ตัวเบรก ไอ้ ไม่ได้ขันนะครับผมจะเอามากด เรียบร้อย ตัว buffer นะครับนี่ buffer ของเขานะครับ โอ้น่าจะไม่เคย buffer แห้งนะ ให้มันทะลักออกมาเลยนะครับ ใหม่นะเนี่ยเอาจริงป่ะตัวนี้ใหม่นะ จริงป่ะเนี่ย โอ้โหราคา 10,500 เหมือนซื้อปืนใหม่เลยอ่ะ ข้างในยิงน้อยมากนะครับ เนี่ยคือ ผมจำตัว V2 ไม่ได้ด้วยสิแต่ผมเทียบ V3 แล้วเหมือนเขาจะเหมือนที่ผมอ่านนะคร่าวๆนะเขาจะแตกต่างของตัวนี้ด้วยนะครับตัวแขวนโบลต์นะครับเขาจะเปลี่ยนเป็นตัวเล็กกว่าแล้วก็ทำให้มันกระชับขึ้นเปลี่ยนตัวเซียไอตัว sear lock auto ให้มันดูคมขึ้นนะครับเปลี่ยน ประมาณนี้นะถ้าผมจำไม่ผิดประมาณนี้นะครับนะประมาณนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับคร่าวๆเลยโอเคเดี๋ยวว่ากัน นะลงสารหล่อลื่นไปก่อนนะครับลงตัวโอ้เยอะไป จระบีขาวนะครับ เหมือนเดิมนะครับสารหล่อลื่นสำคัญมากนะครับสำหรับบีบีกันที่เป็นแก๊สนะครับ ปล่อยแห้งเลยปืนพังไวนะครับ เล่นก็ดูแลเชื่อผม เล่นทิ้งๆขว้างๆแหมทำยังกับ คนตังเหลือ คนเก็บตัง3-4 เดือนกว่าจะได้กระบอกหนึ่ง ทำไมผมถึงรู้ใช่ครับผมเคยเป็นมาก่อน คือถ้าเป็นคนอันนี้ผมพูดแบบภาษาบ้านๆนะถ้าคุณเป็นคนตังเหลือซื้อกระบอกละกี่บาทพังทิ้งได้สบายครับไม่ต้องห่วง แต่ถ้าคุณเป็นคนเก็บเงินทั้งชีวิตบางทีแบบเก็บตังค์ไม่ใช่คำว่าทั้งชีวิตมันดูโอเวอร์เกินไปกับของเล่นนะครับใช้คำว่าบางคนเก็บตังค์มาทั้งตลอดแบบ เป็นเดือน2 เดือนบางตัวท่านเก็บมาเป็นปีๆอย่างเงี้ย แล้วกว่าจะได้คุณนึกสภาพดูว่าเสียดายตังค์ไหมก็เสียดายตังค์ถ้าเกิดเล่นแล้วมันพังอ่ะถูกปะล่ะ นะครับแต่อีกแค่ดูแลเนี่ยเอาจริงๆว่าดูแลบีบีกันผมว่าดูแลมันก็ไม่ได้ยากด้วยนะ ดูแลง่ายๆนะครับไม่ได้ยุ่งยากด้วย แล้วก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากอะไรอีกแค่ซิลิโคนกับ จระบีขาวพวกเป็นผ้ายาวแก๊สนะต้องใช้จระบีขาวเท่านั้น เพราะว่าจุดขับเคลื่อนมันใหญ่จริงนะครับ ขนาดดูคือใครเคยเห็นคลิปฐานเมกันบ้างนะที่ล้างปืนแล้วก็ปืนติดขัด แล้วปืนยิงจนแบบปืนร้อนจนสารหล่อลื่นแห้งแล้วเขาใช้ ไอ้อะไรที่เขาป้ายไปเขาทาเยอะมากนะครับ นะ อันนี้เป็นบีบีกันไม่ต้องเยอะนะครับแต่เราเน้นให้มัน สะอาดแล้วก็ ให้มันยิงได้ไม่ติดขัดก็โอเคแล้วไม่ต้องเยอะนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ดูแลมันเลยเราก็ต้องดูแลบ้างต่อให้เป็นของเล่นก็ตามนะ ดูแลผมว่าไม่ได้ยากจริงดีกว่าซ่อม ขึ้นมาบางทีบางคนบอกโอ้ ของเล่นมันต้องดูแลแล้วแต่คุณหารู้ไหมว่าตอนซ่อมเนี่ย หน้ามืดเลยนะบอกก่อนนะหน้ามืดเลยนะ <laughs> ค่าไหลหน้ามืดเลยนะ นี่ผมชอบโบของ Umarex VFC อย่างนึงคือเขาสกรีนลายมาเป็น HK เลยนะครับสวยเลยนะ ชอบเลย คือใครชอบงานลิขสิทธิ์เนี่ย Umarex ถือว่าทำถึงเรื่องลิขสิทธิ์นะครับเก็บสะสมอะไรได้หมดนะครับแถม มันดูแบบเก็บแล้วมันดูสมจริงครับมันดูเหมือนปืนจริงมันดูแบบ ไม่ต้องกลัวว่าเก็บแล้วจะ เรื่องนะพวกจะมา คือมันเหมือนนะพูดง่ายๆมันเหมือนนะเก็บก็สวยอ่ะจะยิงเล่นก็สนุก นะครับ เป็นปืนที่ผมว่าเอ้ยมันก็สนุกดีนะ บอกแล้วตอนยิงมาสนุกมาลำบากตอนล้างนี่แหละ อ๋อเรือนฮอป V3 เขาเปลี่ยนมาเป็นเหมือนจะเป็นโลหะป่ะ หรือ CNC ไม่แน่ใจนะผมก็ลืมไปแล้วข้อมูลมันเยอะจัด นะครับแต่ก็บอกได้คร่าวๆน่าจะเป็นอลูมิเนียมมาแล้วนะครับ ทาไปเลยนะครับแล้วก็ทาข้างนอกด้วย รูดไปเลยเนี่ย เรียบร้อยนะครับ เนี่ยใส่ถุงมือมันดีอย่างเงี้ยแหละก็คือถ้าเราทาแล้วมันเกินใช่ไหมเราก็ลูดไปเลยเนี่ย ถุงมือดำหาซื้อตามร้านทั่วไปครับจะถุงมือขาวก็ได้นะครับแล้วแต่สะดวกนะครับ มันก็สนุกนะบอกก่อน ถอดล้างถอดเช็ดเนี่ยเป็นอะไรที่ผมว่าแม่งสนุกสุดละ มาใส่ไป นะครับ เรียบร้อยนะครับ เนี่ย แล้วเราก็วางไว้แบบนี้ก็ได้นะครับแล้วเราก็ ใส่ lower เข้าไป ปึ๊บ ให้ตรงล็อกนะจ๊ะไม่ต้องรีบนะครับใจเย็นนะถอดประกอบเป็นวิธีที่สนุกแต่ก็ต้องใจเย็นกับเขานิดนึงนะ เวลาใส่ตัว lower ล่างเนี่ย ไอตัวเขาเรียกว่าตัวท้ายโบลเนี่ยมันจะต้องดันอันนี้เข้าไปนิดนึงนะครับเวลาใส่เราวางไปแบบนี้ก่อนให้มันเหลื่อมกันนิดนึงแล้วเราก็ดันกลับเข้าไปนะครับให้มันลงล็อกก่อนใกล้ๆลงล็อกปุ๊บเราก็ดันเข้าไปให้มันชนปุ๊บเราก็ขยับนิดนึงนะครับแล้วมันก็จะตรงล็อกเราก็ดันกลับเข้าไป อ่ะ โลเวอร์หน้ามันสลักหน้าแข็งมาก เดี๋ยวนะ ตรงล็อกโอเคตรงล็อกนะครับแต่ต้อง วางกับพื้น เพื่อจะต่อเข้าไปนะครับ เรียบร้อยเนี่ยสาเหตุที่ผมไม่ใช้ค้อนยางเพราะอะไร ถ้าเกิดมันแข็งเกินไปแล้วท่านใช้ค้อนเหล็กนะครับ บอกเลยว่า ถลอกแน่นอนนะครับ โอเค งามกริปนะครับ มีรอยบุบนิดนึงนะ เพิ่งจะเห็นไม่รู้ว่าไม่น่าโดนค้อนผมนะเพราะผมถ้าผมตีโดนอ่ะมันไม่น่าใจนี่แต่น่าจะโดนอะไรกระแทกมาสักอย่างเพราะมันเป็นค้อนยางถ้าผมตีเนี่ยจะโดนมุมยางพอดีนะครับจะไม่ถลอกนะ อันนี้น่าจะโดนมาตั้งแต่โรงงานหรือเปล่า นะไม่แน่ใจ น่าจะเป็นตำหนิจากโรงงานนะครับ เพราะถ้าใช้ค้อนเหล็กต่อให้ลูกค้าเก่าเคยถอดแล้วใช้ค้อนเหล็กตี ไอ้นี่ต้องถลอกแล้วถลอกง่ายมากนะไอ้พวกเนี้ยนะครับตามหมุดเนี่ย นะเคาะเบาๆบางทีก็ถลอกแล้วค้อนเหล็กนะครับ อ่ะ เรียบร้อยนะครับ ลื่นๆเลยนะ แล้วก็อย่างหนึ่งที่ผมชอบของ Umarex ก็คือนี่ ยืนยันเลยว่าได้ลิขสิทธิ์มานะครับจาก HK นะ Caliber 6 มิลลิเมตรโอ้โหนี่แหละ Umarex เลเวอร์เลยนะครับโอเคนะก็ประมาณนี้นะครับผมนะ เล่นบีบีกันก็อย่าลืมล้างกันด้วยนะครับ <laughs> พังขึ้นมาก็ได้ไม่คุ้มเสียนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้ครับถ้าใครครับสนใจสั่งซื้อได้ที่เพจ บีบีกัน ฉะเชิงเทราและ bkairsoft นะครับผมดูว่าเพิ่มเติมใต้ชื่อคลิปนี้ครับจะมีลิงก์ไลน์ลิงก์เพจนะครับผมโอเคครับขอบคุณครับ